เอาแล้วเพื่อนไปไหนเนี่ยก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปที่กุฏิเจ้าวาดกะว่าจะบอกเจ้าวาดว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงปรากฏว่าก็เจอพระโยนี่แหละอยู่ที่กุฏิเจ้าวาด
ค่ะ
ก็เลยเล่าทุกอย่างให้เจ้าวาดฟังแต่พระโยเนี่ยเหมือนกับโอ้โหช็อกนะ
อืม อืม
เจ้าวาดเนี่ยบอกว่า มีคนเห็นเยอะมากนะ มันคือเปรต
อืม อ๋อ
เปรตตนเนี้ยคิดว่าเป็นพระที่อยู่วัดนี้แหละ
ฮะ
แต่ว่าทำผิดแล้วมรณภาพตกตายกลายเป็นเปรต
โอ้โฮ อืม
ซึ่งก็เลยถามว่า ก็เลยแบบมาคุยกับพระโยว่าที่วิ่งออกไปอ่ะพระโยวิ่งตามออกมาไหม
อืม
บอกวิ่งตามออกมาแต่ว่าที่ต้องวิ่งออกมาต้องเลี้ยวกลับอ่ะเพราะว่าเห็นเปรตตนนั้นน่ะกำลังเดินเหมือนจะตามพี่โกอ่ะออกไปหน้าวัดเว้ย
อ๋อ โอ้โฮ พีกค่ะ
ก็เลยเลี้ยวไปทางเจ้าวาดไปหาเจ้าวาด
เออ